วันนี้เราแบ่งปันกันครับสำหรับให้คนที่ติดตามครับแบ่งปันเพื่อที่จะได้รถของถูกๆแบบนี้ฮะแต่ว่าริ้วลงริ้วรอยคือเก็บงานเองนะแต่ว่าคันนี้ดีอะไรปะครับ คันนี้ได้ประกันนะฮะมีประกันชั้นหนึ่งไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกครับเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะฮะอย่าลืมกด Subscribe ผมนะฮะวันนี้ทุกคนครับวันนี้ผมได้รถเข้าใหม่ครับAlmera ปี 2016นะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวท็อปสุดนะฮะเป็น VL นะครับทุกคนครับปุ่มสตาร์ทนะฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆฮะมือเดียวป้ายแดงฮะเมื่อวานก่อนก็ไปตีที่โชว์รูมฮะได้มาครับก็ วันนี้ผมจะตัดราคาคุ้มๆเลยนะครับแล้วตัดราคาให้กับพ่อค้านะฮะรถยนต์มือสองหรือว่าแม่ค้ารถยนต์มือสองครับคือผมจะบวกกำไรนิดๆหน่อยๆครับได้แค่ค่าปลาทูฮะได้แค่ค่านมลูกก็เอาฮะทุกคนครับ ทุกคนครับวันนี้นะฮะ ผมเอารถคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ว่ารถคันนี้เดิมไหมแต่รถคันนี้ผมบอกเลยว่าผมขายตามสภาพนะเพราะอะไรปะ คือรถผมยังไม่ได้เก็บงานนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเก็บงานแล้วนะครับผมบอกเลยว่าขายราคาพวกนี้ไม่ได้ครับขายราคาต้นทุนไม่ได้เพราะอะไรปะคือมันเพิ่มต้นทุนไปเยอะนะครับรถที่ขายตัดนะฮะให้กับพ่อค้ารถมือสองครับแม่ค้ารถมือสองขายตามสภาพนะฮะถ้าเกิดว่ารถที่พ่อค้าเอาเข้าเต็นท์เอาเข้าโชว์รูมแล้วนะฮะเขาเอาไปเก็บงานแล้วเราไม่สามารถขายพวกราคาส่งได้นะครับวันนี้เราแบ่งปันกันครับสำหรับให้คนที่ติดตามนะครับแบ่งปันเพื่อที่จะได้รถของถูกๆแบบนี้ฮะแต่ว่าริ้วลงริ้วรอยคือเก็บงานเองนะแต่ว่าคันนี้ดีอะไรปะครับ คันนี้ได้ประกันนะฮะมีประกันชั้นหนึ่งไว้ให้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปเคลมได้นะฮะมาทุกคนครับ เดี๋ยวผมรายงานให้ทุกคนได้ชมดีกว่าฮะถ้าเกิดพูดถึงฮะ ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารถตัวนี้เป็นอีโก้คาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะก็จะมีริ้วรอยสักหนึ่งนะฮะก็จะมีสะเก็ดหินตรงนี้นะฮะ มีสะเก็ดหินนะฮะคือยังไม่ได้เก็บงานแล้วก็ตาฟงตาไฟก็สามารถที่จะเอาไปขัดได้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นผมนะ ผมจะเก็บงานแค่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนสีมันจอดตากแดดเนาะสีมันด่างๆซีดๆนะฝั่งนี้นะฮะทั้งแถบเลยนะครับแต่ผมได้ตรวจสอบรถแล้วก่อนที่ซื้อเข้าคือได้รถเดิมนะ ยางครับยางคือสภาพพร้อมใช้นะฮะสภาพโอเคนะยางคือยังโอเคอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้เดิมไหมนะครับ รถคันนี้เดิมจริงฮะรถคันนี้เดิมจริงฮะก่อนที่ผมจะเอามาเนี่ยผมก็เช็คแล้วนะครับว่ารถคันนี้ คือสภาพโอเคฮะคือสามารถที่จะไปต่อได้ฮะสามารถที่จะ เอาไป ทำกินได้ทำกำไรได้ฮะแล้วก็คนที่เอาไปใช้ฮะก็ได้รถสภาพโอเคนะรถไม่เคยโดนชนนะนี่ฮะ ทุกคนครับลองสังเกตนะถ้าเกิดว่าใครซื้อรถยนต์มือสองถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเอ้ยมันมีหลายๆคนนะที่ว่า ผมไปนู่นไปนี่ไปเจอ FC นะฮะหลายๆคนที่อยู่พัทยาฮะอยู่ต่างจังหวัดฮะบางแสนนะฮะชลบุรีฮะไปหลายๆที่เขาบอกเอ้ยพี่ผมติดตามพี่มานานแล้วผมดูรถไม่เป็นฮะไม่เป็นไรครับทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผมอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าดูรถไม่เป็นฮะเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้ฮะสังเกตเลยนะครับ ทุกคนเวลาซื้อรถนะฮะสังเกตเลยสังเกตตรงเนี้ยฮะฝากระโปรงครับเปิดห้องเครื่องมาปั๊บนะฮะสังเกตดูฝากระโปรงฮะฝากระโปรงขยับไหม น็อตขยับไหมถ้าเกิดว่าน็อตไม่ขยับอย่างที่ผมบอกนะฮะก็สบายใจไปแล้วครับรถคันนี้คือไม่โดนชนแน่นอนครับแต่อย่าเพิ่งสรุปนะครับทุกคนครับจับดูก่อนนะครับนี่จับดูก่อนนะฮะนี่ จับดูว่านิ่มไหมฮะแข็งไหมถ้าเกิดว่าแข็งเกินไปฮะเขาหยอดมาใหม่ฮะถ้าเกิดนิ่มเกินไปฮะเขาหยอดมาใหม่นะ เนี่ยแต่ฝากระโปรงได้เดิมนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบมอกอยู่ครบนะฮะมาดูซุ้มก่อนครับมาดูซุ้มต่อเลยฮะ ซุ้มนะฮะนี่สังเกตดูฮะเห็นกาวไหม ได้ซุ้มเดิมนะฮะได้ซุ้มเดิมนะฮะเห็นไหมครับดูแก้มก่อนแก้มขยับไหม แก้มน็อตไม่มีขยับนะสังเกตดูข้างในด้วยฮะเข้าไปลึกเลยดูข้างในนะฮะเห็นไหมครับนั่นน็อตไม่มีขยับนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะฮะแล้วมาดูคานต่อเลยครับ คานตัวนี้ก็ได้คานเดิมนะฮะเห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะคานของ Nissan Almera Nissan March นะฮะตัวเดียวกันนะครับนี่ นะฮะเห็นไหมครับของเขาจะได้เดิมเลยนะฮะ นี่เราดูฝั่งนี้กัน สังเกตดูฝั่งขวานะฮะน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับสังเกตแก้มก่อนแก้มไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับนะดูก่อนดูเพจก่อนฮะ เนี่ยดูกาวไหมเห็นไหมกาวตัวนี้คือกาวโรงงานนะเนี่ยเพจยังไม่เคยแกะนะ ดูห้องเครื่องก่อนครับดูห้องเครื่องฮะห้องเครื่องของเขานะฮะห้องเครื่องของเขาถ้าจากสายตาของผมนะจากสายตาของผมนะห้องเครื่องของเขาถือสะอาดนะน้ำมันไม่มีเยิ้มนะฮะแล้วที่สำคัญอะไรปะ ที่สำคัญนะฮะ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับสีแต้มโรงงานอยู่สีจะใสๆเลยนะรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะผมเอามาอย่างนี้เลยครับทุกครับเอามาแบบนี้เลยฮะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เข้า car care ยังไม่ได้ขัดเครื่องขัดอะไรนะครับเอามาแบบนี้เลยครับสภาพแบบนี้เลยนะฮะ ผมถือว่ารถคันนี้ฮะ ผมเอาไปลองขับมาแล้วนะครับ ผมขับมาจากชลบุรีใช่ไหมผมลองขับมาแล้วคันนี้ขับดีฮะแล้วสภาพเครื่องสภาพเกียร์สมบูรณ์มากรถไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะฮะที่สำคัญคันนี้ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงฮะทุกคนครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูฟังเสียงเครื่องก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนี้หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะฮะตีเก็บงานเท่านี้ผมตัดเท่านี้นะฮะ ว่าคุณเอาไปได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณเอาไปได้นะครับผมยังพอเหลือค่าปลาทูนะฮะ ค่านมลูกผมให้คุณไปเลยนะครับแบ่งกันไปครับทุกคนครับแบ่งกันไปนะฮะ ฟังเสียงเครื่องกันครับ คันนี้ฮะคันนี้ก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะทุกคนครับปุ่มสตาร์ทนะ เครื่องถือโอเคนะฮะสภาพโอเคนะฮะไม่มีสั่นนะฮะ ปกติรถพวกนี้ไม่มีอะไรมากครับถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นหรือว่าเครื่องมีปัญหาจะเป็นสังเกตเลยครับมันจะเป็นที่หัวเทียนนะครับเป็นโครงเป็นคอยนะฮะ ซ่อมไม่ยากอะไหล่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อ่ะดึงดูครับ คันนี้ผมได้ขับมาจากบ้านแล้วครับนะฮะได้ขับมาจากบ้านแล้วก็ถือว่า ถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนๆถ้าเกิดรถมีปัญหาไอขึ้นนะฮะแสดงว่าเครื่องหลวมนะฮะแต่ว่าอันนี้คันนี้ครับคันนี้ถือว่าปกตินะฮะ มาทุกคนครับ ดูแค่นี้ยังไม่พอฮะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อฮะอย่าเพิ่งโอนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะตรงนี้คือสีมันด้านใช่ไหมฝั่งนี้นะครับสีมันด้านใช่ไหม พอสีมันด้านเนี่ยฝั่งเนี้ย แต่หลังคาไม่เป็นไรนะครับหลังคาคือสีเดิมนะนี่ฮะตรงนี้สีมันด้านมันเหลืองๆนิดหนึ่งคือตีเก็บงานไปเลยเนี่ยฮะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นนะครับ5ชิ้นฮะ5ชิ้นเลยตีเก็บงานไปนี้เลยครับตีแบบว่าเหมือนกับเก็บสีใหม่เลยครับแต่มันได้รถเดิมนะ ได้รถเดิมนะครับ อ่ะดึงดูนะครับ ดูยางก่อนนะฮะ อ่ะเห็นไหมครับนี่ อันนี้ฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะเห็นไหมฮะนี่ฮะเม็ดฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเสาเสือสวยนะครับนี่ ได้เดิมนะฮะคันนี้ได้เดิมนะครับ ผมเช็คมาแล้วครับผมเช็คมาแล้วครับแต่ว่าผมจะเช็คให้ทุกคนได้ดูอีกทีฮะได้สบายใจนะครับว่าคือเราไม่มีหมกเม็ดย้อมมงย้อมแมวไม่มีฮะเราขายตามสภาพแล้วเราก็ แบ่งกันไปทำงานครับสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ไม่ใช่พ่อค้าก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับแต่ว่าผมจะเน้นขายเงินสดฮะทุกคนเพราะว่าผมใช้เงินหมุน <laughs> หมุนอย่างเดียวหมุนหัวติ้วเลยนะอันนี้ มาดูประตูก่อน ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะฮะเห็นไหมฮะนี่เดิมนะครับแผงประตูถือยังสวยอยู่นะเห็นไหมครับ แผงประตูยังสวยอยู่นะฮะเห็นไหมครับ มาข้างหลังต่อเลยครับ นี่ฮะ ข้างหลังเนี่ยฮะเห็นไหมสังเกตไหมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเสานะฮะ เนี่ยถ้าเกิดว่ารถเบียดมาใช่ไหมรถเบียดมานะฮะสังเกตดูได้ง่ายแล้วดึงดูปั๊บนะฮะรู้เลยนะฮะ ยังไงก็รู้นะครับเพราะว่าอะไรป่ะพวกเม็ดอาร์ตหายไปนะครับแผงประตูสวยนะ อ่ะดูนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ได้เดิมนะครับประตูเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังต่อเลยฮะดูข้างหลังต่อเลย ข้างหลังนะฮะข้างหลัง อ่ะดูข้างหลังต่อเลยครับ นี่ ดูข้างหลังก่อนครับข้างหลังก็น็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ เดิมน็อตไม่มีขยับนะเห็นครับน็อตไม่มีขยับนะ นี่ได้เดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับเหมือนกันฮะมาดูท้ายนึงก่อน ท้ายตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ท้ายตรงนี้เห็นไหมครับ ท้ายตรงนี้ก็ได้เดิมนะฮะเห็นร่องไหมเห็นร่องไหมนะฮะ ดูฝั่งนี้เหมือนกันเลยครับฝั่งนี้เหมือนกันเลยฮะนี่ดูร่องนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่ะ อย่าเพิ่งสรุปครับรถคันนี้เดิมจริงฮะข้างบนเดิมจริงอาจจะโดนช้อนท้ายก็ได้นะฮะต้องมาดูท้ายก่อนนะครับว่าเดิมไม่เดิมครับ นี่ นี่นะฮะ ตัวนี้กาวเดิมนะฮะเห็นไหมครับกาวเดิมนะฮะนี่ อันนี้คือยังอยู่สวยนะฮะนี่ ฮะเป็นฮะแต่เกิดว่ารถโดนมามันจะต้องมีเคาะนะฮะนี่ ฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาวของเขาฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับก็ผมก็ดูเช็คดูแล้ว ว่าเอ๊ะก็ติดแก๊สมาหรือเปล่าครับแต่ว่าอันนี้คือเดิมนะฮะ แม่แรงอยู่ครบนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะทุกคนครับยางอะไหล่อยู่ครบนะ โอเคอ่ะ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะฮะทุกคนครับไฟท้ายไม่มีแตกฮะฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะ ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บงานฮะไฟท้ายไม่มีแตกนะเนี่ยสังเกตดูสีฝั่งเนี้ย สีฝั่งนี้คือสวยนะ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะสีเดิมนะเห็นไหมครับสีเดิมหมดเลยนะครับก็ฝั่งนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะจะเก็บแค่ฝั่งขวานะครับ อ่ะมาดูนี่ต่อเลยมาดูประตูฝั่งนี้เห็นไหมแผงประตูสวยนะ แผงประตูสวยนะ นี่ฮะ นี่ได้ประตูเดิมกันฮะฝั่งนี้ได้เดิมฮะดูไม่ยากครับดูไม่ยากฮะ ฟิล์มนะครับฟิล์มถือว่าสภาพของเขาถือว่าสมบูรณ์นะฟิล์มนะฮะ ถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ ประตูฝั่งนี้นะฮะ ประตูฝั่งนี้ได้เดิมนะได้เดิมนะฮะได้เดิมนะฮะแผงก็ถือว่าสวยนะ เม็ดอาร์ต ดึงให้ดูเลยครับ จริงๆผมเช็คไปแล้วฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเดิมนะครับเม็ดอาร์ตครบนะฮะ ลืมดูฝั่งนี้ ของแม็ก ฝั่งนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้ นี่ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมเห็นไหม เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะสาวสวยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า body ได้เดิมนะ อ่ะมาดูภายในก่อนครับ ในคันนี้นะฮะภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสีดำนะฮะ จะออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะฮะดูคอนโซลหน้าก่อนคอนโซลหน้าผมบอกเลยว่าสวยนะ สวยมากเลยฮะเห็นไหมครับ คือรถไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับรถไม่ช้ำเลยนะฮะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะฮะคุ้มนะ สภาพหัวเกียร์ก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะฮะ คุ้มอยู่ฮะ ดูข้างหลังก่อน ดูข้างหลังก่อน เนี่ยฮะเห็นไหมครับข้างหลังฮะ ข้างหลังสภาพเบาะก็ถือว่าสมบูรณ์นะสวยนะ นะฮะเห็นไหมครับ ดูเพดานยังเพดานดูเพดานก่อนเพดานถือว่าสวยนะฮะสะอาดนะครับ คือรถคันนี้ฮะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีโก้คาร์ที่ เป็น body ใหญ่นะคือข้างหลังเขาคือสามารถที่จะนั่งได้แบบสะดวกสบายมากฮะ คือแบบ body ของเขาใหญ่ๆฮะเป็นอีโก้คาร์ที่น่าใช้ฮะอีกรุ่นหนึ่งนะครับข้างหลังเขาก็ถือว่า กว้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูไมค์ให้ดีกว่าครับ นะฮะ นี่นะฮะตัวนี้คือได้ตัวท็อปนะ คือได้ตัวท็อปจะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับ จะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยก็จะมีกุญแจนะ กุญแจรีโมทกุญแจรีโมทรู้สึกว่าเจ้าของเขาให้อันเดียวนะเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งหายนะ แต่ได้มาอันเดียวนะครับก็โอเคครับ นะฮะ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้นะครับ ดูไมล์ให้เนี่ย เป็น push start นะครับ ไมล์คันนี้นะครับไมล์คันนี้คือไมล์แท้เลยครับก็ซื้อมาจากเจ้าของเขาเลยนะฮะไม่มีกอไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะผมก็ขายรถแบบนี้เลยฮะขายแบบดิบๆขายแบบตามสภาพนะครับ ก็ไมล์วิ่งอยู่ที่ 181,380 นะฮะ ก็ถือว่าสภาพสวยนะเห็นไหมครับ มีฟังก์ชันแอร์ระบบแอร์เย็นเย็นเลยนะครับ เนี่ยฮะ ตัวท็อปดูตรงไหนฮะดูตัวท็อปนะฮะดูตรงนี้ฮะ แอร์คือระบบ อัตโนมัติฮะดิจิตอลนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ จะมีคือปุ่มกดนะฮะเนี่ยฮะคืออัตโนมัติหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูเกียร์ให้ไหม มาดูสภาพเกียร์ก่อนภาพเกียร์ฮะของเขานะฮะเห็นไหมครับ ถือว่าสมบูรณ์นะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับคือเบื้องต้นคือการเช็คเบื้องต้นนะฮะ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าไม่มีกระตุกนะฮะเป็นการเช็คเกียร์เบื้องต้นนะฮะแต่ถ้าให้ดีนะฮะต้องลองวิ่งนะเพราะว่าตัวเนี้ย เกียร์ระบบเกียร์ของเขาจะใช้สายพานนะฮะจะใช้ระบบไฟฟ้านะครับคือบางทีมันเกียร์ตัวนี้ฮะรุ่นนี้จะชอบมีปัญหานะต้องเช็คดีๆนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ไม่มีกระตุกนะฮะ นะครับ เกียร์ตัวนี้จะชอบมีปัญหาบางรุ่นก็มีปัญหานะฮะมันเป็นที่ระบบสายพานนะฮะระบบไฟของเขานะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับอาจจะมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์นะเพราะอะไรป่ะคือผมเอา ไปขับมาแล้วนะครับ ถือว่าผมเอาไปขับมาแล้ว ก็คันนี้ผมเอามาขับมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะแต่ว่า สภาพสีสันนะฮะก็ต้องเก็บงานนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ นี่ฮะประกันชั้นหนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมดูให้ นี่ฮะ มี book service ด้วยนะครับ ประกันของเขานี่ฮะเจ้าของเขาให้มาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ประกันชั้นหนึ่งนะครับยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็จะมี พวก book service นะครับ นี่ มี book service นะครับ นี่จะบอกรายละเอียดของรถนะฮะ นี่ว่าเข้าศูนย์เท่าไหร่เมื่อไหร่อะไรนะฮะเขาจะบอกหมดนะฮะตัวนี้คือ เราก็ได้มาแบบนี้นะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับทุกคนครับ มันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ตัวนี้ได้โฉมใหม่นะ เนี่ยฮะสังเกตตรงนี้ ได้ไฟโฉมใหม่นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวปี 2012 นะฮะ 12 13 เป็นโฉมเก่าอยู่นะฮะเปลี่ยนหน้ามาแล้วนะครับ เป็นหน้าใหม่นะครับ ลืมดูภาษีนะฮะลืมดูภาษีให้ ภาษีอยู่ที่ 17 นะฮะตุลาคม 66 นะฮะเดี๋ยวผมบอกราคาให้เลยนะครับ คันนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้ปีนี้นะฮะแล้วก็ตัวท็อปแบบนี้นะครับถ้าเกิดตามเต็นท์นะฮะตามโชว์รูมที่เขาเก็บงานที่สวยนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้เขาขายอยู่ที่ 299,000 นะฮะถูกที่สุดก็อาจจะมีปรับลงมานะครับอาจจะเป็น 2728 ฮะแต่วันนี้นะฮะทุกคนครับสำหรับพ่อค้าเลยนะครับทุกคนครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารถยนต์มือสองนะครับหรือสำหรับ FC นะครับที่ติดตามอยู่นะครับ วันนี้นะฮะผมให้ไปที่ 200,000 ครับ 38,000 บาทครับ ราคาเบาๆแบบนี้นะฮะ สามารถที่จะเอาไปทำกำไรต่อได้ฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาดูรถนะฮะ มาดูได้ที่พัทยาครับ มาลองขับได้ครับ แล้วก็มาดูสภาพตัวจริงได้ฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ